สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน พาชมเห็ดละโงกพี่น้อง พุ้นน่ะ สองกะต่า หมู่อานางไปเก็บมา ออกหลายหลายพี่น้อง เพิ่นว่า พุ้นๆ กำลังล้างอยู่พุ้นน่ะ
คือบอกพิกัดเด้อ คนสิลังมา
<laughs> เดี๋ยวพิกัดคนสิลัง โอ้ย พิกัดขาย <laughs> คักแน่ว่าพี่น้อง เห็ดออก คือสิแม่นรอบสุดท้ายละ เห็ดละโงกเพิ่น
โอ้ย ละโงกหนาวก็ได้ก็เกิดเด้
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สองกะต่า เบิ่งล้างแล้วขาวจุนพูนอยู่พี่น้อง งามกะงาม งามคักงามแน่ อุ้ย อ่อนซ้อน สิไปเก็บนำซะบ่ มื้อแลง หมู่ 9 หมู่ 10 พะนะพี่น้องเพิ่นว่า ออกโพดออกโพ
อุ้ย ออกโพด โอ้ ตายอยู่
โพด ออกโพ ออกโพด ออกโพ พุ้นน่ะ ผู้ล้างเห็ดก็สวยขนาดเลยมื้อนี้ <laughs> สวยสวยผู้ล้างเห็ด <laughs> ล้างเห็ดซอยแม่ก็เป็นเด้อ สาวรอบสองนี่ <laughs> สาวรอบสองล้างเห็ดซอยแม่ก็เป็น ลูกบ่ทันได้ตื่นมากวน งามก็งามรอบอันดอกนี่ พุ้นน่ะ โพด เห็ดละโงกซดน้ำโกโก้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิมาซื้อก็มาเด้อ อยู่บ้านดินเสียอ่อนนี่แหละ <laughs> ตลาดเห็ดพุ้นน่ะ มีสองสามมื้อแล้วพุ้น งาม มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาซื้อเห็ด